ครับก็วันนี้มี mix ตัวนี้เข้ามานะไอ Soundcraft นะ Signature นี่ก็จะมี Signature 12 Signature 16 ตัวนี้เป็น Signature 22 นะ เดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับ เรื่องการถอดสายแพรตัวนี้เพื่อ service นะครับ อันนี้นะครับ เปิดฝาเครื่องมาด้านหลังแล้วก็จะเห็นเป็นพวกเนี่ยสายแพรนะ สายแพรพวกนี้ อย่างตัวเนี้ยเห็นแล้วมีความผิดปกติก็เลยแชร์นิดนึงเนาะ เวลาถอดสายแพรตัวเนี้ย เทคนิคเวลาการถอดนะ ชอบเจอสายแพรมันเสีย นะ ตัวเนี้ย เวลาถอดเนี่ย อย่าไปโยกซ้ายโยกขวา เวลาใส่เหมือนกัน อย่าไปโยกซ้ายโยกขวาเวลาถอดอะ ถอดดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยดึงขึ้นตรงๆเลย ดึงไปแบบนี้เลย ดึงขึ้นตรงๆเนี่ย เวลาโยกอะ ไอตัวเนี้ย มันจะหลุดนะ มันจะเสียมันจะหลุด แล้วตรงนี้สังเกตไหมฮะมีรอยพับเนี่ย พับมากๆเข้าเนี่ยมันจะหักนะเวลาใส่เนี่ยมันจะเป็นเวลาใส่เวลาถอดแล้วใส่เนี่ยเวลากดลงไปเนี่ย มันพับเห็นไหม ตัวนี้มันจะมีตัวพลาสติกแข็งๆเข้ามาตรงนี้ เราจับพลาสติก เวลาใส่เรา พยายามจับตรงพลาสติกแข็งๆตัวนี้ นะแล้วก็ ดัน ดันเข้าไปถ้าสายตามองเห็นไม่ดีใช้แว่นขยายผมก็ใช้แว่นขยายนะเวลาใส่ต้อง ระวังอย่างมาก เนี่ยครับเวลาถอดเนี่ย ยู่หมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย ดีที่ยังไม่เสีย อันจะใหญ่อย่างเงี้ยนะ อย่าไปโยกซ้ายโยกขวาดึงเลย ดึงเลยนะครับ ดึงปุ๊บเนี่ย ดึงตรงๆอ่ะครับ อย่าไปโยกซ้ายโยกขวา เดี๋ยวไอ้ตัว นี้มันจะเสีย นะ มันจะหลุดล่อนหลุดออกมาแล้วก็สักพักก็หักแล้วทีนี้พอใส่แล้วใส่ยากแล้วนะครับ ดึงตรงๆไปเลยนะดึงปุ๊บ ดึงปุ๊บดึงตรง อันใหญ่เนี่ย ดึงตรงๆครับ ดึงตรงๆขึ้นมา ดึงตรงดึงตรง เนี่ยครับ โอเคครับไอ้พวกนี้เวลาเสียหาซื้อยากนะ ราคาก็จะสูงด้วยในไทยก็หาไม่ค่อยจะได้ครับโอเคครับ